เดี๋ยวพยายามหาสาวๆมาสัมภาษณ์
สู้ๆนะคะ ปีหน้าจัดอีก สู้ๆนะคะ
นะแล้วก็ ตอนนี้นะครับเรามาดูคนขายน้ำแข็งในงานในวันนี้ วันนี้มาขายน้ำแข็งแล้วครับ
กูไม่เล่นแล้ววันเนี้ย
<laughs> เมื่อกี้เห็นคนตักน้ำแข็งไปแล้วตอนนี้มาดูคนส่งเบียร์นะครับผม ซึ่งก็ไม่ใช่ใครอะไรกันเองทั้งนั้น ก็รู้สึกไงกับงานวันนี้บ้างเบียม
เหนื่อยว่ะ
<laughs> ผมบอกแล้วว่าทีมงานวันนี้เราเหนื่อยมาก ทีมงานเหนื่อยมากจริงๆเพราะว่า คนดูน้ำดูเบียร์จะมี2คนนะครับมีพี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อเจมส์ครับพี่
มีพี่เจมส์นะครับผม
หว่างลมหว่างลม
อยู่วงสว่างอารมณ์นะครับผมแล้วก็อีกคนนึงขายของอยู่พี่อะไรครับ
ชื่อเกดค่ะ
พี่เกตนะครับผมก็คือเสก2คนผมเห็นตั้งแต่เย็นแล้วอยู่กัน2คนแล้วกูก็ไม่มาช่วยเขากูก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันเหนื่อยกันมากวันนี้ทีมงานเหนื่อยกันมากก็เดี๋ยวไปดูสัมภาษณ์คนต่อไปด้วยกันว่าจะรู้สึกไงกับงานในวันนี้ผมบอกเลยป้ายขายเบียร์ก็ปังแล้วเบียร์เป็นสิ่งไม่ดีเลิกได้ก็ดีแต่ถ้าเลิกไม่ได้ที่นี่มีขายพี่เจมบอกว่าปีหน้าถ้ามีนะครับผมห้ามพลาดปลายฝนต้นหนาวนะครับผมเดี๋ยวพยายามหาสาวๆมาสัมภาษณ์กันเนาะพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อแป้งค่ะ ชื่อแป้ง
พี่แป้งนะพี่แป้งปีที่แล้วได้มาเปล่า
มาค่ะ
โอ้สุดยอดแฟนพันธุ์แท้ปีนี้กับปีที่แล้วความรู้สึกแตกต่างกันไงบ้างพี่
เอาจริงๆเราเพิ่งมาถึงสักได้สักพักหนึ่ง
อ๋อพี่เพิ่งมาถึงเหรอ
ใช่ใช่
สายนะเนี่ย
สายเพราะว่าติดงาน
อ๋อ
ก็ความแตกต่าง ปีนี้คนเยอะขึ้น อาจจะเพราะว่าปีที่แล้วทำงานทำไว้ดีเนาะ เออ ก็นั่นแหละ
แล้วปีนี้ดีขึ้นหรือว่ายังไง
ปีนี้ก็ดีขึ้นแหละ มั้ง ดีขึ้นแหละต้องดีแหละเนาะเพราะปีที่แล้วปีหน้าก็ต้องจัดอีก
<laughs> มีมังด้วยมีมังด้วย ใช่ปีหน้าต้องจัด
ปีนี้ดูแบบมีของมาขายเยอะๆก็โอเค
ใช่ ปีหน้าพี่แป้งมาไหมถ้ามี
ก็มาแหละ ต้องมาดิเราอยู่นี่
ใช่งั้นใครที่มานะครับอย่าลืมทักพี่แป้งไว้นะ
เออสู้ๆนะคะ ปีหน้าจัดอีกเอาให้มันปังๆกว่านี้เนาะ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะ
วาร์ปไม่มีไปหากันเอาเองพวกมึงสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อโจค่ะ
พี่ชื่ออะไรครับผมพี่โจกับพี่แซคนะครับผมปีที่แล้วได้มากันหรือเปล่า
มาครับ
ปีที่แล้วกับปีนี้มันแตกต่างกันไงพี่ความรู้สึก
คนเยอะกว่าปีที่แล้วครับ
ปีนี้คนเยอะปีที่แล้วให้พี่ปุ้ยฝากกำลังใจให้ทีมงานพวกผมหน่อย นะครับ
สู้ๆครับ
<laughs> ปีหน้ามีมาอีกเนาะ
ครับ
ค่ะ
ปีหน้ามาจะเจอพี่โจแล้วก็พี่แซคนะครับผมทักแกด้วยนะมาแน่นอน
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ อ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้หันมามองแล้ว มาชื่ออะไรครับ
ชื่อแป้งค่ะ
พี่แป้งนะครับผมปีที่แล้วได้มาหรือเปล่า
ไม่ได้มาค่ะปีแรก
ปีนี้ปีแรก
ใช่
เป็นไงบ้างปีแรก
โอเคค่ะ
โอเคเนาะ
ใช่
ทีมงานเราเหนื่อยมากอยากจะฝากอะไรกับทีมงานเรามั่งครับ
ค่ะก็สู้ๆนะคะเดี๋ยวปีหน้ามาใหม่อีกค่ะ
พูดแล้วนะปีหน้ามาทักพี่แป้งด้วยปีหน้ามาถ้าไม่มานี่ตามไปบ้านเลยตามไปบ้าน
ทักได้ค่ะฉีดยาแล้ว
<laughs> ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
ค่ะ อ๋อม
พี่อ๋อมนะครับผมแล้วก็
ชื่อแฟมครับ
พี่อ๋อมกับพี่แฟมนะครับผมปีที่แล้วได้มากันไหมพี่
มาค่ะ
ปีแล้วมาด้วยนะครับผมปีนี้กับปีที่แล้วแตกต่างกันไงบ้างพี่
ปีนี้คนเยอะค่ะพี่
ปีนี้คนเยอะขึ้น
ใช่ใช่
แล้วก็ความรู้สึกแตกต่างกันไหมกับปีที่แล้ว
ก็ศิลปินก็เยอะขึ้น
ปีหน้ามาไหม
มาค่ะ
ทักได้นะครับผมพี่สองคนนะครับมาปีหน้าทักได้
สู้ๆนะคะ
อ้าวพี่แฟม
สู้ๆครับผม
โอเคนะครับผมปีหน้าอย่าลืมทักพี่สองคนนะครับมาแน่ตอนนี้ก็ประมาณ2 ทุ่มเองเขียนไข่เล่น5 ทุ่มอยากไปสัมภาษณ์ในงานมากแต่ว่าเขาฟังเพลงกันอยู่ผมเลยไม่อยากไปกวนชื่ออะไรครับ
ชื่อฟางค่ะ
ชื่อฟางคนนี้ หวานนะครับผมปีที่แล้วได้มากันหรือเปล่า
ไม่ได้มา
ปีนี้ปีแรก รู้สึกไงกับบรรยากาศในงานบ้างครับ
มันก็อบอุ่นดีนะคะ มันดูเหมือนเพื่อน
อบอุ่นไหมเจอคนไหนอบอุ่นไหมอบอุ่นไหมเจอคนไหน
อันนี้
อบอุ่นไหม
อันนี้อบอะไร อันนี้อบอะไรก่อน
หยอกหยอกหยอกอบอุ่นไหมความรู้สึก
ใช่อบอุ่นค่ะ มันเหมือนแบบเราอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกัน แล้วก็เดินสวนกัน
ปีหน้าถ้ามีอีกมาไหม
มาดีต้องมา
พูดแล้วนะฟางกับอะไรนะลืมละ
หวานหวาน
หวานหวานทักด้วยนะแล้วก็มีอะไรจะฝากถึงทีมงานบ้างไหมครับ
กินลูกชิ้นไหมคะ
ฝากกินลูกชิ้นนะครับทีมงานอายคนหนึ่งหวาน
สู้ๆงานดีแล้ว
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อซ่า
ซ่าปีที่แล้วได้มาหรือเปล่า
ไม่ได้มา
อ๋อปีนี้มาปีแรกรู้สึกไงกับบรรยากาศที่นี่มั่งครับ
รู้สึกดีค่ะชอบค่ะ
ชอบแล้วปีหน้าถ้ามีอีกจะมาไหม น่าจะมานะครับผมใครที่มาแล้วเจอก็ทักกันด้วยนะครับผมแล้วก็อยากจะฝากอะไรถึงทีมงานแล้วมั้งครับวันนี้
อ๋อ ก็งานจัดมาน่ารักมากเลยค่ะ บรรยากาศดีค่ะ ชอบค่ะ อยากให้มีปีต่อๆไปอีกค่ะ สู้ๆนะคะ
ครับ โอเคนะสู้ๆนะครับผมสวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อเบค่ะ
เบปีที่แล้วได้มาหรือเปล่าครับพี่เบ
ปีที่แล้วไม่ได้มาค่ะ
รู้สึกไงกับบรรยากาศที่นี่มั้งครับผม
โอเคนะคะชิล
ชิลดีเป็นคนชอบฟังเพลงแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ก็ชอบพอดีมากับพ่อค่ะพ่อชวน
อยากจะฝากอะไรถึงทีมงานแล้วมั้งครับ
วันนี้เหรอคะสู้ๆค่ะ
ถ้าปีหน้ามีอีกมาไหม
ปีหน้ามีอีกมาค่ะมาแน่นอน
มานะครับใครมาแล้วก็เจอพี่เบสทักด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ขอขอบคุณมากนะครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อแอมค่ะ
ชื่อแอมนะครับผมแล้วก็
ชื่อเพลิร์นค่ะ
แอมกับเพร์ลปีที่แล้วได้มางานนี้ไหม
ไม่ได้มา
รู้สึกไงบรรยากาศที่นี่มั้ง
โอเค
บรรยากาศดีเลย
โอเคดี
ชอบฟังเพลงอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
หรอถ้าปีหน้ามีอีกจะมาไหมเนี่ย
อาจจะมาค่ะถ้าว่า ถ้าใช่ถ้าไม่ติดสอบอะไรเงี้ย ก็
อืม
ช่วงนี้มันว่างพอดี
โอ้ขอให้ปีหน้าว่างแล้วกันเนาะถ้าปีหน้ามาก็อย่าลืมทักกันด้วยนะมีอะไรอยากจะฝากถึงทีมงานบ้างไหมเอ่ย
ก็ขอบคุณที่จัดงานดีๆแบบนี้นะคะ ก็ขอให้มีงานดีๆแบบนี้ขึ้นมาเรื่อยๆ แบบก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ
แล้วก็
ก็เป็นกำลังใจให้เหมือนกัน
<laughs> ชื่ออะไรเหรอครับผม
ชื่อพีมค่ะ
ชื่อพีม
ค่ะ
ปีที่แล้วได้มาหรือเปล่า
มาค่ะ
โหปีนี้ก็ตามมาอีก
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าปีหน้ามีอีกจะตามมาไหมเนี่ย
ตามค่ะ
อ๋อแน่นอนอยู่ทันเขียนขายเล่นไหมเนี่ย
<laughs> แน่นอนค่ะ อยู่ค่ะ
อ๋อวันนี้บรรยากาศเป็นไงบ้างครับแตกต่างจากปีที่แล้วมากไหม
ก็ปีนี้คนจะเยอะกว่าปีที่แล้วค่ะ แล้วก็แต่ก็อบอุ่นเหมือนกัน
ให้ฝากอะไรถึงทีมงานเราหน่อย
ก็ฝากว่าสู้ๆนะคะ ไม่รู้จะพูดอะไร
<laughs> ปีหน้าถ้ามานะครับผมพวกมึงนะมาทักได้พีมแน่นอนเจอแน่นอนใช่ไหม
ค่ะทุกคนทีมงานก็น่ารักทุกคนค่ะ
ครับผม โอ้ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
พี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่ออาทิตย์ครับ
พี่อาทิตย์นะครับผมแล้วก็
น้ำครับ
พี่น้ำโหอยู่ด้วยกันได้ไงเนี่ยคนหนึ่งอาทิตย์คนหนึ่งน้ำ
ใช่
ร้อนกับเย็นอยู่ไม่ได้
ปีที่แล้วได้มากันไหมครับพี่
ไม่ได้มา
ไม่ได้มาครับ
ปีที่แล้วไม่ได้มาปีนี้ปีแรกใช่ไหมครับผมตอนนี้บรรยากาศเป็นไงบ้างพี่
ฟินสุดยอดเลยครับเนี่ย
และกาง
อากาศกำลังหนาว
ปีหน้ามาใหม่
เต็นท์กันนอนด้วยนะเซตนี้คือกางเต็นท์นอนนะครับผม
ปีหน้ามาใหม่
ปีหน้านะครับพี่อาทิตย์กับพี่น้ำมาแน่นอนนะครับผมแต่โอเคนะพี่เนาะบรรยากาศโอเคห้องน้ำโอเค
มาแน่นอน ได้ โอเคมากเลย
โอเคขอบคุณมากครับผม
ห้องน้ำ
ห้องน้ำเป็นไงบ้างพี่
น้อยไปหน่อย
ห้องน้ำน้อยไปหน่อยมีอะไรอยากฝากถึงทีมงานบ้างครับผม
ของผมก่อนแล้วกันเนาะแบบ
ครับ
สุดยอดมากเลย ผมว่าบรรยากาศนี้ได้เลย แล้วก็ บรรยากาศเป็นกันเองเนาะทีมงานมาถึงแม้ว่า จะงงๆหน่อยนิดนึงแต่ว่าโอเคครับผมชอบมากเลย
ครับผมสำหรับพี่น้ำ
อ่า ไม่ได้คาดหวังนะแต่เกินคาดหวัง
อ๋อขอบคุณมากครับ
แต่ อย่างที่บอกไงห้องน้ำมันแหละอย่างเดียวเลยทุกอย่างคือ
อ๋อได้
สุดยอด
แต่ปีหน้ามีอีกพี่อาทิตย์พี่น้ำมาแน่นอน
มาแน่นอน มาแน่นอน
ยังไงขอบคุณมากนะครับเจอกันปีหน้าอย่าลืมทักพี่อาทิตย์พี่น้ำด้วยนะครับผมวันนี้ขอบคุณครับพี่ชื่ออะไรครับ
เนยค่ะ
พี่เนยนะครับผมแล้วก็ พี่แป้งนะครับปีที่แล้วได้มาที่นี่หรือเปล่า ปีที่แล้วก็มาปีที่แล้วกับปีนี้ความรู้สึก เป็นไงบ้างแตกต่าง เหมือนเดิม
สนุกเหมือนเดิม
คนเยอะขึ้นไหมที่นี่ เยอะขึ้นกว่าปีที่แล้วเนาะฝากอะไรถึงทีมงานของเราหน่อย
คือชอบมากค่ะ งานจัดได้น่ารักมากเลย
ชอบมากงานน่ารักมาก
สนุกค่ะ เหมือนเดิม
ให้มีทุกวัน
อยากให้มีเหมือน
<laughs> มีทุกวันเลยโอ้ปีหน้ามีอีกมาไหม
มาค่ะ
มานะครับผมฟังไว้นะพวกมึงฟังไว้เลยนะทักเขาด้วยนะพวกมึงนะขอบคุณมากนะครับ
สุดท้ายนี้นะครับผมขอฝากกันไปด้วยการเล่นดนตรีสดภายในงานนะครับผมแต่ถ้าหากใครอยากดูตัวเต็มนะครับผมโดยที่ผมจะไม่ตัดต่อกันเลยทีเดียว ให้ไปดูได้กันที่ช่องช้างดาว Channel มันยาวมากผมไม่สามารถเอามาเป็นตัวเต็มได้เลยเพราะว่ามันจะทำให้คลิปยาวเกินไปสุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้ฝากกดไลค์กดแชร์ทั้งเพจทั้ง Subscribe ใน YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมหากมีคนแชร์ครบ3คนเมื่อไหร่ นะผมก็จะทำต่อไปถึงไม่แชร์ผมก็จะทำต่อไป นะครับผมผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมสุดท้ายนี้ ต้องบอกคำว่า สวัสดีครับ
ดวงตะวันนับคืนราตรีผ่านปี ดาวและเดือนเคลื่อนหมุน ผ่านไป ผ่านมา ใจเธอยังคงสับสนอยู่บนดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง คอยหมุน ผ่านไป รอบกายฉัน เมื่อมองดูดวงดาวฉันมองเห็นเธอสุดสกาวส่อง ยาวนาน ความฝันของฉันหลุดลอยไป ลอยหายในจักรวาล ตามหาก็คงอีกนาน ดวงดาว ส่องแสงลงมาตั้งไกล ใจฉันยังคงหวั่นไหว คิดถึงวันคืนผ่านมา เธอคือภาพฝันในจักรวาล ของฉัน ดวงดาวส่องแสงวับวาวเมื่อพบเธอ เธอคือภาพฝันในจักรวาล ของฉัน ดวงดาวส่องแสงวับวาวเมื่อพบเธอ
ผมร้องเพลงนี้ให้คุณฟังได้ผมขอดาวเยอะๆ ขอดาวเยอะๆ เอาสวยๆ คืนที่สุขใจ ฉันนั่งมองดาว บนหาดทราย ไกลสุดไกลจนพ้นทะเล สุดเส้นขอบฟ้า ใต้ท้องทะเลดาว สุดเส้นขอบฟ้า ใต้ท้องทะเลดาว อยากเก็บความงามคืนนี้ ให้เธอมอง อบอุ่นใจเราสอง ใต้ท้องทะเล ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่เอกด้วยนะครับขอบคุณพี่เอกแซ่ตาด้วยนะครับขอเสียงตบมือให้พี่เอกนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่าน